สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้เราจะมาทำหมวกกันนะคะ ลักษณะของหมวกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็น หมวกกันหนาวถักง่ายๆนะคะ เราก็จะถักตรงๆมาแบบนี้เลย นะคะ เวลาใส่เราก็พับขอบขึ้นนิดนึง เราจะพับหรือไม่พับก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา นะคะ ที่ครูใช้สีนี้เพราะว่า ครูถักหมวกถวายพระนะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย บางคนที่จะถักใช้เองนี้ใช้สีอื่นก็ได้นะคะ แต่เหตุผลที่ครูใช้สีนี้ก็คืออย่างที่บอกไปแล้ว เป็นถักหมวกถวายพระนะคะ สำหรับหมวกใบนี้จะใช้ไหมพรม5พายเส้นคู่นะคะ ใครจะใช้4พายก็ได้นะคะ4พาย5พายเส้นคู่ ใช้ทั้งหมด3กลุ่ม คำแนะนำในการถักลายนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูวิดีโอจนจบก่อนนะคะ ให้ดูจนจบก่อนหนึ่งรอบ แล้วดูว่าเข้าใจไหมนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วถักตามนะคะ ถ้าไม่เข้าใจ ให้แนะนำรอลายอื่นเนาะนะคะ ให้ดูวิดีโอก่อนหนึ่งรอบ ถ้าเข้าใจแล้วจึงถักตามนะคะ ถ้าไม่เข้าใจ รอลายอื่น รอถักลายอื่นนะคะ ใช้เส้นคู่นะคะ เราจะเริ่มโดย โซ่5 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลม เมื่อได้โซ่5แล้วทำให้มันเป็นวงกลม นะคะ พันขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านไปเลย เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มเบอร์ 5/0 6/0 นะคะ เมื่อได้โซ่5ทำให้เป็นวงกลมแล้วต่อมานะคะ โซ่3 1 2 3 พอ1คอ ลงช่องนี้ รวมโซ่3ไปด้วยก็เป็น2เราจะทำทั้งหมด14ครั้ง เราจะทำทั้งหมด14ครั้งนะคะ เมื่อเราถักได้ทั้งหมด14ครั้งแล้วนะคะรวมไอ้โซ่3นี้ไปด้วยนะ เมื่อครบ14แล้วนะคะเราจะจบแถวโดยวิธีนับ1 2 3แทงลงไปช่องที่3พันขึ้นมานะคะแล้วก็ดึงออกไปเลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะอันนี้เรานับเป็นแถวแรกแล้วกันนะคะลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ ต่อมานะคะเราก็จะขึ้นโซ่3เหมือนเดิม1 2 3นะคะ พอ1คอพัน1ครั้งนะคะแล้วก็ให้ดูตรงนี้นะคะให้เราใช้วิธีสอดไปอย่างนี้ พันด้ายขึ้นมาผ่านขามันเนี้ยขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงออกทีละ2ช่องต่อมาพอ1คอพันได้1พัน1ครั้งแทงลงมาตรงกลางนี้แทงลงมาระหว่างช่องนี้นะคะ ปกติธรรมดา ต่อมานะคะพอ1พอเหมือนกันแต่ให้แทงเนี่ยให้สอดตัวนี้ขึ้นมา แทงขึ้นมานี้ ดึงออกทีละ2ขั้นได้พอ1คอแทงมาตรงๆในช่องนี้ พอ1คอถักธรรมดานะคะแทงมาตรงๆเลย ต่อมานะคะพอ1คอแต่ให้เราใช้เข็มอ้อมไปทำด้านหลังเนี่ยนะคะแล้วก็จึงควักด้ายขึ้นมา ดึงออกทีละ2สลับกันด้วยกับพอ1คอแทงตรงๆมานี้ ถักธรรมดาตรงๆมานี้1ครั้ง พอ1คอ พันไปด้านหลัง อ้อมไปด้านหลังเนี่ย พอ1คอ ลงตรงช่องมาตรงๆนี้ พอ1คอ สลับมาอ้อมมาด้านหลังนี้เห็นไหมคะเนี่ยเข็มมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือตัวขามันนะคะให้เราแทงมานี้แทงสอดมานี้ พันขึ้นมา พอ1คอ ลงช่องธรรมดาหนึ่งลงตรงช่องมัน1ครั้งลงธรรมดา พอ1คออ้อมไปด้านหลัง พอหนึ่งคอ ลงธรรมดา พอหนึ่งคออ้อมไปด้านหลัง เราจะทำแบบนี้สลับไปจนจบแถว อันนี้คือลักษณะงานของแถวที่สอง ถักวนมานะคะ เราจะมาจบแถวนี้กันนะคะโดยวิธีนับ ห่วงเหมือนกัน1 2 3นะคะแล้วก็แทงลงไป ช่องที่3พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลย ลักษณะงานของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ การจบห่วงนะคะจะต้องจบด้วยที่ ตัวที่มันพันไปข้างหลังนะคะตัวที่มันแทงไปข้างหลังแล้วก็จะมาจบตรงนี้ งงไหมเดี๋ยวทำให้ดูครูทำให้ดู อันนี้คือพอหนึ่งคอลงช่องธรรมดา ต่อมานะคะก็พอหนึ่งคอนะคะแทงไปข้างหลังตัวนี้ พันขึ้นมา มันก็จะจบด้วยตัวนี้ นะคะเราจะจบโดยวิธีเมื่อกี้อย่างที่บอก1 2 3แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลย อันนี้คือวิธีจบแถว ต่อมานะคะโซ่3เหมือนเดิม1 2 3ขึ้นโซ่3เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราถักพอ1คอพัน1ครั้งถัก ลอดมาข้างหลังนี้1ครั้ง เหมือนเดิมนะคะ ดึงมาอีกตัวหนึ่งนี้ ถักลอดมาข้างหลัง2ครั้ง พอ1คอลงระหว่างช่องธรรมดาเนี่ยแทงลงไประหว่างช่องธรรมดาเนี่ย1ครั้ง พอ1คอ แทงมาตรงช่องนี้ ลอดข้างหลังนี้1ครั้ง2ครั้ง พอ1คอ ลงระหว่างนี้1ครั้ง แทงลอดมาข้างหลัง นับ1นับ2พอ1คอ ลงตรงนี้ ธรรมดา1ครั้ง เหมือนเดิมค่ะต่อมานี้ นับหนึ่ง นับสอง เราจะพอหนึ่งคอแทงลอดไปข้างหลัง2ครั้งนะคะสำหรับแถวนี้แล้วก็ ลงธรรมดา1ครั้ง ลอดไปข้างหลัง1ครั้ง2ครั้ง แล้วก็ลงตรงช่องนี้ธรรมดา1ครั้ง ลักษณะงานที่ได้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะ เราก็จะจบแถวด้วยการแทงไปข้างหลัง2ครั้งนะคะเมื่อได้2แล้วเราก็นับเหมือนเดิม1 2 3ลงช่องที่3ถักแน่นมันก็จะยากนิดนึง นะคะลงมางี้แล้วก็ดึงผ่านไปเลย แล้วก็จะจบแถวนี้